10 อาหารที่ช่วยลดไขมันเกาะตับโดยธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาในเรื่องไขมันเกาะตับฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ตับทำหน้าที่หลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น กักเก็บโปรตีนและสารอาหารต่างๆ เพื่อแจกจ่ายไปกับอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเลย และยังช่วยในเรื่องของขับสารพิษออกจากร่างกาย แล้วก็ช่วยผลิตน้ำดีเพื่อช่วยในการย่อย และช่วยขับไขมันนะคะแล้วก็ช่วยผลิตฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศ growth hormone ก็เกิดจากตับทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่เราอะค่ะจะชอบทำลายตับโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ กินเค็มไปหวานไปมันไปนะหรือว่า กินแอลกอฮอล์หรือว่ากินยาปฏิชีวนะ ก็ส่งผลที่จะทำให้เป็นไขมันพอกตับได้นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์มุกกลัวว่าท่านจะ มีปัญหาในเรื่องไขมันพอกตับ เพราะมันส่งผลร้ายหลายอย่างนะกลัวเป็นตับอักเสบตับแข็งหรือว่าเป็นมะเร็งตับได้นะคะ จึงนำอาหาร 10 อย่างนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดไขมันพอกตับมาฝากค่ะ 1 เลยนะ ก็คืออาหารผัก1ผักตระกูลกระหล่ำนะคะ2ค่ะก็คือ olive oil โดยหรือเขาเรียกว่าน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะโดยเฉพาะชื่อมันนะคะ extra virgin นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะกระเทียมนะคะ กระเทียมก็ช่วยลดไขมันจากเกาะตับได้ด้วยเนาะ กระเทียมแล้วก็ต่อไปข้อ 4อะโวคาโดค่ะ มีโปรตีนมีสารอาหารแร่ธาตุมากมายเลยนะคะ ที่จะช่วยตรงนี้เนาะ ต่อไปค่ะข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 ก็คือเห็ดนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เห็ดก็ช่วยขับไขมันเกาะตับได้ด้วยเนาะต่อไปแครอทนะข้อ 6 แครอทนะมีกากใยมีสารอาหารมีโปรตีนมีวิตามินนะคะ อยู่ในแครอทมากมายเลยเนาะ ต่อไป 7 แตงโมค่ะ แตงโมนี่ก็คือตัวที่ช่วยอีกแรงหนึ่งเนาะต่อไป 8 ข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ จะช่วยเขาเรียกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารที่เรียกว่าขับพิษขับของเสียออกได้ด้วยเนาะในข้าวกล้องทำให้อิ่มนานด้วยเนาะ ข้าวกล้องแล้วนะ ต่อไปข้อ 9 ข้อ 9 ข้อ 9 ค่ะ ก็คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ข้อ 10 นะคือกาแฟดำนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำอาหาร 10 อย่างนี้ไปปรับใช้นะคะ ก็จะลดไขมันพอกตับได้ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์พิมพ์มาบอกอาจารย์มุกหน่อยนะคะ